สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่พิกัดกีฬาช่วงเที่ยงแบบนี้นะคะ อยู่กับแอมเอ็มและก็ฟลุกค่ะ
ครับ
มาอัปเดตข่าวกีฬาตลอดช่วงวันนี้นะคะ รวมถึงข่าวทั้งภายในและก็นอกประเทศ เวลาเที่ยง 45 เวลาเดียวกันนี้ค่ะ
ก็ 15 นาทีโดยประมาณนะครับ
ค่ะ
ครับ
จนถึงเวลา 13 นาฬิกาอยู่พวกเรา 3 คนนะครับวันนี้เราจะมาเริ่มต้นกันที่ความเคลื่อนไหวของทีมในดิวิชั่น 2 ครับเมื่อวาน
ค่ะ
ครับ
นี้ก็มีการแข่งขันฟุตบอลถ้วยของไทยเราไปนั่นคือโตโยต้าลีกครับตอนนี้เราได้ 8 ทีมสุดท้ายแล้วแต่ว่าเมื่อวานนี้ยังมีควันหลงของเกมที่ม.เกษตรศาสตร์
ค่ะ
FC ครับไปเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและปรากฏว่าก็แพ้ไป0-2ครับ
ครับ
ค่ะ เรื่องนี้ทางกุนซือชื่อว่าใกล้รุ่ง ตรีจักสังข์ออกมาบอกนะคะว่าถึงแม้ว่าจะต้องพ่ายแพ้ไป
ครับ
แต่ก็ชื่นชมว่าลูกทีมมีความมุ่งมั่นดีมากค่ะ เสียดายนิดนึงตรงที่ว่าทีมเนี่ยเสียจุดโทษแล้วก็ใบแดงเร็วเกินไปหน่อยค่ะ
ครับคือทางเกษตรศาสตร์นั้นเสียจุดโทษและใบแดงโดยที่ชิดนัยนะครับวงประเสริฐนั้นไปเจตนาใช้มือทำแฮนด์บอลนะครับทำให้ทางบุรีรัมย์ได้จุดโทษและเป็นดิโก้หรือซันโตนะครับที่ยิงเข้าไปบุรีรัมย์ได้อีกลูกหนึ่งคืออันเดสตูนเยสนะครับชนะไป
ครับ ครับ ครับ
2-0 แต่ว่าใกล้รุ่งเองก็บอกว่าพอใจกับผลงานของลูกทีมนะครับว่าเล่นได้สมศักดิ์ศรีเพราะว่าเล่นกับทีมใหญ่ในไทยลีกนะครับและหวังว่าจะใช้ความมุ่งมั่นแบบนี้นะครับเล่นในดิวิชั่น 2 ต่อไปด้วยและเชื่อว่าถ้าทำได้แบบนี้โอกาสไปได้ไกลมีสูงนะครับ
คือเมื่อวานนี้ถึงแม้ว่า ทางเกษตรศาสตร์ FC เนี่ยจะมี 10 คนแต่ต้องบอกว่าทำเป็นงานยากให้กับบุรีรัมย์เลยก็ว่าได้นะครับเกมรับที่ลงมาเล่น
ครับ
10 คนในแดนตัวเองเนี่ยบุรีรัมย์เนี่ยเจาะไม่เข้านะครับจนได้จากลูกเซตพีซอย่างที่คุณเอมบอกไปก็คือได้จากลูกตั้งเตะทั้ง2ลูกเลยก็คือลูกแรกเนี่ยมาจากจุดโทษ
อืม
ครับ
ก็คือจังหวะที่กองหลังของเกษตรเนี่ยไปทำแฮนด์บอลไม่น่าไปทำอย่างนั้นนะ ดูดี
Hand of God นะฮะ
ไม่น่าไปทำอย่างนั้นครับทำให้จุดเปลี่ยนมาอยู่ตรงนี้แหละนะฮะก็เลยแพ้ไปก็น่าเสียดายนะครับแต่ว่าข้อที่น่าสังเกตก็คือในเกมที่เราจะเห็นได้ว่าจากลีกภูมิภาค2เนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าเล่นในบ้านแล้วก็เจอกับทีมใหญ่ๆอย่างทีมโตโยต้าไทยลีกเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วบัตรจำนวนผ่านประตูเนี่ยจะมีจำนวนเยอะเป็นพิเศษอย่างที่เกษตรศาสตร์เมื่อวานนี้
ค่ะ
เมื่อวานนี้เล่นในสนามอินทรีย์จันทรสถิตนะครับที่ม.เกษตรนะครับ
เนี่ยยอด ก็ ยอดคนดูเนี่ยนะครับแล้วก็ค่าเก็บบัตรผ่านประตูนี้มีโหประมาณ 2-3 แสนเลยทีเดียวครับ
เดี๋ยวมาดูข้อมูลเกษตรศาสตร์หน่อยนะครับคุณอันครับ
ทีมม.เกษตรศาสตร์ FC ตอนนี้อยู่อันดับที่ 2 ของลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2 นะคะ
ครับ
แข่งไปแล้ว 12 นัดมี 23 คะแนน ตามหลังจากฝูงของโซนก็คือจามจุรียูไนเต็ดแค่ 1 คะแนนค่ะ
ครับ
โดยเกษตรศาสตร์ FC มีโปรแกรมจะออกไปเยือนเกรกคูลูกทัพฟ้าปทุมธานี FC ทีมอันดับที่ 6 ของตารางในวันอาทิตย์ที่
ครับ
10 กรกฎาคมนี้ที่สนามกีฬาทูปะเตมีค่ะ
เกษตรศาสตร์เองผลงานช่วงหลังถือว่าดีนะครับ6นัดหลังสุดนี่ชนะ3แพ้2เสมอ1นะครับตอนนี้เองผู้เล่นที่น่าสนใจของเกษตรศาสตร์ผมสนใจคืออมรินทร์ยาวดำนะครับคุณปูคุณแอม
ครับ ครับ
ค่ะ
คนนี้นี่เคยเป็นทีมชาติไทยด้วยนะฮะในชุดซีเกมสมัยปี
ครับ
2001 ที่เล่นที่มาเลเซียและได้แชมป์เลยครับ
ครับ
หลายคนเองก็น่าสนใจนะครับของทีมเกษตรศาสตร์โดยเฉพาะโซนกรุงเทพ และปริมณฑลมีทีมสถาบันการศึกษาเพียบเลยนะฮะ
ถูกต้องครับ
อย่างเช่นจามจุรีโดมนะครับบียูเดฟโฟเกษตรใช่รังสิตนะครับ
เกษตรรังสิตโอ้โหเยอะไปหมดเลย แล้วตอนนี้น่าใจคุณเอ็มครับคือคะแนนของโซนกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยห่างกันไม่มากนะเพราะฉะนั้นในช่วงสุดสัปดาห์นี้ก็จะเป็นการวัดผลกันอีกทีหนึ่งว่าทีมไหนจะได้อยู่อันดับหัวตารางแต่ว่าตอนนี้จามจุรีและรังสิตเกษตรศาสตร์บิวเดฟโฟทหารบก
ครับ ครับ
F4 เนี่ยไล่กันมาเป็นลำดับแบบนี้แต่ว่า
กับ
ค่ะ
คะแนนเนี่ยห่างกันไม่เท่าไหร่ตามทฤษฎีแล้วก็มีโอกาสเหมือนกันที่ทั้ง5ทีมแล้วก็4 ทีมเนี่ย
กับ
ยังสูสีกันอยู่
โอ้โหลุ้นกันสนุกแน่นอนนะครับ
ค่ะ
กับ